สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะที่ ยี่สิบสาม กุมภานะคะเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ จะให้ดูนะคะ หลังจากที่หิมะตกแล้วอากาศเย็นนะคะ แล้วละลายไม่หมด แต่เนื่องด้วยว่าอากาศเย็นมากไง ทุกสิ่งอย่างเลยกลายเป็นเช่นนี้นะคะ ถ้าเดินไม่ดีนี่นะคะ น้ำแข็ง ถ้าเดินไม่ดีก็ลื่นหกคเมนตีลังกานะคะก็ต้องค่อยๆเดินนะ นี่นี่คือไอ้ตรงสนามที่มันลื่นจริงๆนะ ดูจากตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นก้อนแข็งเลยเห็นไหม จากวันวันแรกที่ตกที่พดทำไว้จำได้ป่ะมันจับยังเป็นอ่า ฝอยๆเลยอ่ะวันนี้ไม่ฝอยแล้วนะ แข็งกระเตกเลยแข็งจริงเนี่ยนะแข็งจริงๆนี่นะที่พื้นนี่นะ ตรงนี้อยู่ตรงโรงรถนะคะเราต้องค่อยๆเดินนะคะ มันลื่นนะนี่ลื่นจริงๆเนี่ยให้ดูลื่นมืดเลยอ่ะ ถ้าเดินไม่ดีก็คะมำจ้ำเบอะนะคะ ดูไปรอบๆเลยละกันนะต้องค่อยๆเดินนะมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยนี่ขูดจึงไม่ออกง่ายๆเลยนะคะ ค่อยเดินดีๆเขาก็เดินเกาะเกาะรถไฟไม่งั้นล้มเป็นภูเขาเลากาเลยก็กองๆอย่างนั้นก็เป็นก้อนแข็งๆเลยแหละเนี่ยถนนก็เป็นแข็งหมดเลยเห็นไหมคือถ้าเราตอนที่เราตักออกอ่ะถ้าเราตักออกหมดมันก็จะไม่ไม่เหลือแต่ว่าตอนที่ตักมันมันจะมีแบบหลงเหลืออยู่ตรงพื้นออกไม่หมด ถ้าเกิดอากาศไม่เย็นมากมันก็ไม่แข็งอย่างนี้หรอกมันก็จะละลายเร็วเมื่อวานนี้ที่เจอก็เอาเกลือโรยไว้บ้าง เกลือจะช่วยให้ละลายเร็วนะ นี่นะหน้าบ้าน ดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้เป็นกองมะหึมาเลยนี่นะนี่เป็นกองมะหึมาเลย โอเคพวกเข้าบ้านก่อนนะคะหนาวมาก